ต้องขีดไฮไลท์ตรงนี้ เอออ่าน อืม อ่านอ่านอืม อ่านในนี้ด้วยสมุดที่ฉันจดไว้ นี่คือสมุดของฉันโอ้ ทิก้าทิก้าไปไปตรงนู้นแย่ โอ้ยทิก้าเล่นลิ้มไม่รู้เรื่องเลย คือ โอ้ยไปแอบอะไรข้างในนู่น เดี๋ยวก็เจอมดเจอแมลงสาบเจอจิ้งจกจิ้งเหลนตุ๊กตุงตุ๊กแกอีก <laughs> เจอคุณละวิ <laughs> นิชาอย่าไปกวนแม่เอ้ยแม่เล่นฮินโดอยู่อ่ะเจ้ยแม่พูดผิดนิชาอย่าไปกวนน้องนี่น้องเขากำลังอ่านหนังสืออยู่เนี่ย เอาแม่แต่นี่มันเลยวันสอบนะทำไมน้องเพิ่งมาขยันอ่านเนี่ยตอนก่อนสอบมาน้องไม่เห็นจะขยันอ่านเลยอะ ก็ช่วงนี้น้องอยากขยันอ่านในเรื่องของน้องน้องเขาจะฉลาดฉลาดขึ้น หนูเป็นคนขยันเลยละค่ะพี่นิชา ขยันสิอุ้ยขยัน หมายถึงขยันเนี่ยขยันเล่นมากเลยเนี่ย วันนี้เพิ่งมาขยันอ่านหนังสือทำกันบ้านหมีหมีหมีปิดเทอมเนาะ บอวันเรียนนั่นเล่นอยู่นั่นแหละพอมันปิดเทอมนะหมดติทานหนังสือเลยไม่รู้ ฮะ นิชาไปไปลูกไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีก้ากินพายไหมไม่ไม่เอาแม่อยากกิน แม่ไปก่อนด้วย นิชาไปออกจากห้องนี้ไปก่อนเถอะลูกทีก้าให้ปล่อยให้เขามีสมาธิในการอ่านหนังสือเถอะ แม่จะมีสมาธิทำไมอ่ะน้องเขาไม่ได้จะสอบสักหน่อยโอ้ยเรื่องของเขาให้น้องอ่านหนังสือไปเถอะ แม่กับพี่นิชาออกไปแล้ว <laughs> ตามแผนเรา <laughs> มีความสุขที่สุดเลย เล่นดู TikTok ดีกว่าไอ้ TikTok ไม่ต้องมี TikTok สักหน่อย <laughs> ได้หมุนเก้าอี้สบายใจแม่กับพี่นิชาก็ออกไปข้างนอกละ <laughs> เว้ยใครโทรมา พ่อนี่น่ะช่างเถอะกดวางไป <laughs> เบื่อ TikTok แล้ว รู้วิธีการทำแป้งโดเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยทำเองก็ได้ ไปเอาของเล่นมาเล่นดีกว่า เอ๊ะฉันจำได้นะว่า Nintendo ของฉันอยู่ตรงนี้ มีแท็บเล็ตด้วย ฉันจะเล่น Nintendo แล้วก็มี iPad ด้วยนะ ค่อยเล่นละกัน แม่มาเก็บไม่ทันพอดี <laughs> เกมอะไรดีนะ Animal Crossing เซ่ นี่ไง <laughs> ไปเก็บผักผลไม้ก่อน แล้วก็เอาไปขาย เย้ ได้เงินมาตั้งพันหนึ่งแหละ เอาไปซื้อชุดหน่อยดีกว่า อุ้ยชุดนี้น่ารักจังเลยอะ ซื้อเลยแค่หกร้อยเก้าสิบเอง เย้ เงินฉัน ฉันได้ชุดมาพรุ่งนี้เหรอ ต้องรออีกวันหนึ่งอะสิ ทีก้าอะเจ้ย อะไรคะแม่ ทำไมลูกอ่านหนังสือเสียงดังจังเลยเนี่ย อ่านในใจสิลูก ตั้งใจอ่านนะ แม่จะไม่รบกวนแล้ว ค่ะอุยเจ้ย ดีนะแม่ไม่ได้ฟังชัดๆเนี่ยถ้าแม่ฟังชัดๆน่ามีแต่เรื่องเกมทั้งนั้นเลยอะ อย่างนี้ฉันต้องพูดคนเดียวฉันพูดคนในใจเหรอ เพราะมันต้องอ่านหนังสือในใจ แต่ฉันจะพูดกับคนเดียว ฉันจะพูดคนเดียวเล่น Nintendo ไปด้วย ฉันจะฝึกภาค อ่าฉันต้องพูดในใจอะสิ โอ้ยอย่างนี้คุณคุณผู้ชมจะรู้ความใจของฉันได้ไงอะต้องพูดเบาๆเหรอหรือต้องให้อาเนียมาพูดนะ ทีก้าเดี๋ยวแม่เอาขนมมาให้นะ รอแป๊บนึงค่ะแม่ เออเอานางไปด้วยละกัน ฮะ อู้อู้ อะไรคะแม่ อ่านหนังสือเสร็จแล้วหรือยังจ๊ะลูก ยังค่ะเพิ่งอ่านอยู่เมื่อกี้เออเออเปลี่ยนเป็นหนังสือ เออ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 อ่านอยู่ค่ะอู้ เออ เอาทำไมอยู่หน้าเดิมล่ะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หน้าเดิมค่ะคือหนูเปลี่ยนหน้าแล้วแล้วอ๋อหนูหนูเมื่อกี้ลมมันพัดมั้งคะ พี่ว่านะ น้องน่าจะแกล้งมากกว่า โอ้ยพี่นิชาอย่าไปพูดอย่างนั้นน้องก็ตั้งใจอ่านนั้นอ่านเสียงดังเลยไม่ได้ยินหรอไงไม่ได้ยินหรอค่ะได้ยินแต่เรื่องเกม โอ้ย เห็นแล้วทีกานี่แน่เลย อ่าแม่เอ้ยชิก้าแม่เห็นนะลูกตั้งใจอ่านเหลือเกินแม่ว่าลูกน่าจะหิว กินก่อนไหม ให้แม่แม่ให้พักสักสองหรือห้านาทีแล้วค่อยมาอ่านต่อก็ได้ ไม่ต้องหรอกค่ะหนูไม่พักค่ะจะตั้งใจอ่านค่ะโอ้ยลูกเขาน่ารักจังเลยเนี่ยสู้พี่ชาไม่ได้เนาะให้พักขอพักสิบห้านาทีแน่ หนูเป็นคนขยันค่ะตั้งใจเรียนหนังสือ โอ้ ยลูกน่ารักที่สุดเลย เออ เออแล้วพี่ไม่ได้ขยันเหรอเออ เออ เออ อันนี้ชาอย่าไปกวนน้องนะไปออกไปก่อนเดี๋ยวน้องเขาจะอ่านเออเออไล่เออเออค่อยเล่นโดก็ได้ นี่ทีก้าเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้ไหมเอามาค่ะแม่ค่ะหนูมีน้ำของหนูอยู่แล้วค่ะ เอาน้ำไหนน้ำน้ำพี่ชา เดี๋ยวแม่ไปหยิบให้ไม่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องไม่ต้อง ถ้าแม่หยิบไปแล้วแม่จะเอามาแม่จะมาหาหนูอีกไหมคะ เอ้า แม่ก็ต้องมาสิจ้ะลูกเดี๋ยวแม่นั่งเฝ้า อุ้ยไม่ต้องหรอกแม่แม่ไม่ต้องแม่แม่แม่จะไปไหนก็ไปแล้วแม่จะไปเดินไปเซเว่นซื้อขนมให้หนูหน่อยก็ได้ โอเคอยากซื้อขนมแหละ อยากกินสุกัสค่ะแล้วก็เลด้วย ได้จ้าเดี๋ยวแม่เหมาเลมาหมดเลยแบ่งกับพี่นิชากินนะ เดี๋ยวแม่ไปก่อน พี่นิชาไปเซเว่นด้วยกันไหมบ๊ายบายค่ะ <laughs> ตาเราเล่นเกมต่อ <laughs> เมื่อกี้ยังปิดเกมไปเลยเนี่ยโอ้โหรีบแล้วก็รอแม่ <laughs> เพื่อนเพื่อนอย่าบอกใครนะว่าทีก้าแอบเล่นเกมอย่าบอกแม่พี่นิชาที่สำคัญอย่าบอกพ่อด้วยนะ ดีนะห้องนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด นั้นเดี๋ยวทีก้าไปเล่นก่อนนะเดี๋ยวทุกคนไว้วันหลังเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายถ้าใครอยากให้ทีก้าทำคลิปเรื่องอะไรกับการแอบแม่กับพี่นิชาแล้วก็พ่อเนี่ยคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะแบบเรื่องอะไรเพราะทีก้าเนี่ยอยากแกล้งไว้กันอุยจุย เดี๋ยวแม่ได้ยินโอ้ยแม่ไปเซเว่นนี่นะ <laughs> อยากกินขนมแล้วโอ๊ยพูดมากแล้วเรางั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะคลิปนี้ถึงมาจะเร็วแต่ขอให้ลาไปก่อนบ๊ายบายลารีบวิ่งไปเลยนะคะ